เบิดตลอดได้เอ
มันก็จะมีที่เราเห็นบ้าง เขาเห็นบ้าง
เออ แม่น มันก็เริ่มเกิดอันเก่านั่นแหละ หาเลาะเบิ่งก่อน
อันนี้พี่จิตร มัวแต่ถ่ายไม่ได้เห็ดเลยใช่ไหมเธอเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไร เอาวิดีโอไป
กลับบ้าน
ผัวว่าเอาเห็ดไปใส่
กลับบ้านมีวิดีโอเต็มเลยวันนี้ แต่ไม่มีเห็ด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ แล้วก็เก็บไปนี่แหละ ไม่ได้รีบ
มันน้อยอยู่
มันยังเล็กอยู่
อือฮึ
หาไปเรื่อยๆนะคะ เห็นปะ เป็นดอกไหม
ดอกนี้สวย สามดอก สวย
ซุปแซ่บคืออย่างนี้เตผัด
อือฮึ ซุปใส่หมูบ่
นิตยาบอก เอามาหลายๆเด้อ แซ่บคัก น้องฮักมักคัก อบใส่ไก่ <laughs> กระนุงกระนิง กระนุงกระนิงกันค่ะ
มันนั่น
มันมักหม่องหกเด้ มันซุ่ม
เออ มันซุ่มหม่องนี้ มันก็เกิดอยู่นี่ล่ะน้อง นั่นล่ะ เด้ เจ้าได้แน่อยู่บอกกะตามมา เดี๋ยวดอกบักสวยแล้ว
อย่าเหยียบแล้วนี่ บักหลายนี่
เต็มเลย น้องเอไปเก็บนี่ให้กินนะนี่ นี่ หลายหลาย เอเก็บให้
มันเหยียบแล้วนะ
เอสิเก็บเวลาอยู่บ้างนี่
เอามา
เห็นปะ
เห็น
มองเยบอกแกเก็บหลายอยู่ หวาน
โอ้ย น้ำเอะมึง เก็บเอาโลดเอะ
โอ้ย ไหน เห็นไหม
เห็น มันต้องพีเด้ อยู่ในป่า
ต้องแหวก แหวกหญ้าหา
เดี๋ยว
จ้า จ้า เดี๋ยวหันไปจ้า
ตรงไหน โอเค <laughs> ดอกงามๆเลยค่ะ
นี่บอก ก็ดอกมันน้อย
ยังน้อยอยู่ เอาไว้ก่อน กลับมาเที่ยหน้าก็หาไว้ <laughs> แต่ว่ามันก็สิใหญ่ขึ้น อู้ ดอกงามอยู่ค่ะ งามงาม
ไม่ค่อย มันไม่มีไอตัวทากด้วยเนาะ
มันก็ มันยัง
ดี ยังสะอาด
ทำง่ายๆ นี่ เฮ็ดง่ายๆ เลย
ฉีก ฉีก ฉีกได้เลย
นี่ดอกมัน เห็นจ้า <laughs> ตอบพร้อมกันเลยนะคะ ได้ไหม งามอย่างคักเลยค่ะ เบิ่ง ทอมเป็ดเดลมอนะคะ เห็ดแตดำ โอ้ นี่ละจ้ะ ลาบใส่หมูแซ่บคัก ลาบใส่หู โอ้ ลาบใส่หู
ใส่หมู ใส่หมู
ลาบใส่หมู
ใส่หู
ใส่หู อันนี้ไล่มาทางนี้
เอาตะกร้ามาใส่ก่อนไป
เดี๋ยวก่อนนี้ เดี๋ยวงวดนี้ให้พี่ งวดหน้าให้อีก เปลี่ยนกันเนาะ บัดยามสิไปเฮ็ดกัน ขี้คร้านได้ไหม
ตอนนี้
อยากได้ อยากได้ติ โอ้ย
เดี๋ยวไปถึงบ้านก่อน ตอนเก็บสนุก
ตอนไปตัดขานี่แหละค่ะ
คนละเรื่องเลยนะคะ
มันอยู่ใต้หญ้า
โอ้ย จังแม่นเนาะ
เออ ปีนี้อยู่ใต้หญ้านะคะ มันซุ่มซื่นนี่มันก็ต้อง มันต้องการสิออกอย่างคัก ขนาดทำงานมาเหนื่อยๆ ใช่ไหมเย
ไม่เหนื่อย
เก็บเห็ด เก็บเห็ดนี่หายเหนื่อยเลยค่ะ
เพื่อนถามตอนบ่ายจะทำอะไร
เออ
เข้าป่า
แต่มันได้แบบว่า จิตใจเราบริสุทธิ์มากเลยนะ อันนี้ไม่ต้องเอาเอขึ้นรา
มันขึ้นรา
เข้าป่านี่จากเครียดๆ หายเครียดอีหลีเด้ มันลืมไปเลยเออ
ลืม
ลืมไปเลยเด้ เก็บเห็ดได้นี่ หยุมเลยวะเอ
โอ้ หยุมเลยอันนี้
ป๊าด เอายากเลยค่ะนี่
มันอยู่ในป่าหญ้าเนาะ
เออ โอ้ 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 ขาด ขาด
ไม่ขาด ไม่ขาด
ดอกบักงามเลยค่ะ จุ่มเป็นจุ่มเลยค่ะ นี่ พี่ เอ๊ะ มา
จุ่มนี้สวย
จุ่มนี้งามนะ งามอีหลีเลยค่ะ
ถ้ามาเก็บคนเดียวก็กลัวเลยเนาะ เสียงนี่เนาะ
กลัว ไม่กล้านะ
เสียงอะไรก็ไม่รู้เนาะ
เออ ห้ามมาคนเดียวได้ เขาก็ เอ๋ก็ต้องมากับพี่อยู่แล้วแหละ สองคนนู่นน่ะ เสียงดังไม่น่ากลัวหรอก โอ้ ถ่านี่เด้อ
รอด้วย รอด้วย
อันต้องเอิ้นหากันได้จ้ะ มาเก็บเห็ดนี่ บ่ได้ เดี๋ยวมันหลง ใช่เห็ดละโงกไหมคะเนี่ย มันไข่จังเลยพี่
ข้างล่างมันเป็นสีอะไร
แม่นบ่
โน มันเป็นคือไข่ มันเป็นแบบนี้เหรอ แต่ข้างในมันน่าจะใช่นะ สีนะ
มันโดนกินแล้วนะ แบบว่า
คล้ายๆอยู่เลย
ไข่เห็ดละโงก
ไม่เคยกิน ดิฉันไม่เคยกินเลย
ก็มียุงอ่ะ นี่ไหม เหลืองๆ
แต่มันก็คล้ายๆนะ พี่ยา
รอผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาดูให้ ตรงเทน
มีมีดไหม มีด
หามีด
มันปนอยู่กับเห็ดดำนะ
เอาออกมาไว้ข้างนอกข้างๆ
เออ มันช่องเทนเหรอ
ช่องเทน ช่องเทน
สวยสวย
เกิดเป็นสายอีหลีเนาะ เห็ดนี่เนาะ
ทำไมเขาถึงเรียกพีเดโมโตฮะ
<laughs> เขาตั้งมาเพราะว่า
บ้านเราเรียกว่าเห็ดสายใช่ไหม เพราะมันขึ้นเป็นแถว
เห็ดเขา เห็นเขาตั้งชื่อเห็ดหนังไก่ ฮะ <laughs> สุมกันเจอเห็ดค่ะ เจอเห็ดหนังไก่นะคะ เฮ็ดไข่เจียวโอลิเวอร์แซ่บหลายเลย มันเป็นกรุบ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  พี่ก็เอาแช่น้ำเกลือ แล้วก็พอแช่น้ำเกลือมันจะรู้สึกว่าล้างแล้วมันแข็ง มันไม่แตก นี่อย่างอยู่ข้าง
ๆ จ้ะ ก็ต้องเอาดอก
เออ มันอยู่ใกล้เห็ดแบบไม่น่ากินอ่ะ ไม่เอา ไปเอาตรงนู้นอีก
ตรงนี้ไง
ไปเอาตรงสายนั้น ลงไปทางนู้นเหรอ
เหลือไว้
ดอกหน่อย
เก็บไว้
เป็นจุ่มอยู่เอ้ย
สวยสวย โอ้ยนี่สวยสวย เดี๋ยวนี้หงานางไปไหนไม่เห็นนางเลย นางไปแล้วเหรอ
ไม่นางก็อยู่
นางก็ยังทำงานอยู่ไม่ใช่เหรอ
ทำงานอยู่ นางก็อยู่ที่เดิม
นึกว่านางกลับบ้านไปบากง
อ๋อนางจะไปเวียดนามเหรอ
ไปบากงมั้ง
ต้องถามพี่ยานี่พี่ไม่รู้ นางตัดอยู่หมองเดียวแล้วจ้ะนี่
เท่านี้แหละกำลังแซ่บ
นะ กรอบกรุบกรุบ
ไปเลยค่ะ
เบิ่งให้เบิ่งไกลๆเลยจ้ะนะ
โอ้โห
งามเลยนะคะโอ้ดอกหน่อยกันนี่ ฝนตกมานี่บานค่ะ มันเลยค่ะ
สวย
พี่เดมูตรงนะคะ มีการแบบว่าเอาให้เอก่อนถือให้พี่ก่อน
แต่ตอนกลับค่อย
เพราะว่าอันให้เพื่อนถือให้ก่อนสิ ไม่เป็นไรเก็บด้วยกันนะเราพี่ก็ยังเหลืออยู่จะแต่ว่าอบใส่ไก่ก็แซ่บ
นี่รอยคนดูไหมรอยคนเขามาตัด
นี่เอะใต้ไม้ ใช่ไหม
ใช่
โอ้คนตัดไปแล้ว
ใช่เราก็ตัดไปแล้ว
อันนี้มันดอกที่มันยังเหลือ
ที่มันดอกเล็กเขาไม่ตัดไปมัน เราก็มาตัด มันก็งอกอยู่ในป่าหญ้าอู้ มีสไปเดอร์แมนด้วย
มันก็มาตอมโอมาเจาะ นี่มันจะขึ้นในก่อน เพราะมันเขียวๆ
เพราะมันจะเอาความชุ่มชื้นอันนี้เนาะมากินให้มันเกิด
กล้องไม่ได้เช็ดแต่
แมลงวัน โอ้ ไม่ใช่ แมลงมุม
อ๋อ พี่เปิดอันนี้เหรอ พี่เปิดไฟเหรอ เดี๋ยว เอ้า เป็น automatic ทำไม
เห็นอะไรเน่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ มันไม่ใส่เขาเอาอะไรมาทิ้ง
เอา เห็ด สงสัยเห็ดเน่าเลย เห็ดเน่านั่นแหละ <laughs> หัวเราะอะไรล่ะ <laughs> ก็เห็ดเน่า <laughs> เริ่มครึ้มละ หรือฝนจะตกอ่ะ
ฝนจะมาแล้ว
โอ้ ทางนี้ เรียกหากันนะคะเด้อ คุณฟังคุณ
จะอยู่ในขา
มันก็จะออกตรงที่มันเคยออก
ตรงที่มันมี แต่แมงมุมมันอยู่กับไอ้นี่เยอะเนาะ
วี ต้องเปิดไฟนะถึงจะชัด ได้แล้ว
มันมืดไหม แสงมันไม่พอ
โอ้ งามอยู่ มีอีกเหรอ
เนาะ
ดอกน้อยอีก อันบอกเขาย่างมา เจ้าของกันย่างหนี
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เดินหนีไปเรื่อย
ๆ อยากเห็นดอกน้อยๆ นะ
เดี๋ยวค่อยไม่ให้มันเกิดใหญ่ ถ้าใส่ตะกร้าไปมันก็เละหากันหมด
มีฝนตกใส่นะ ยังเละเลย เห็ดผึ้งใหญ่เต็มตา เอามาใส่ตาพี่
มาทางนี้ สุดท้ายก็จะได้เห็ดอันนี้เลยแบ่งกัน <laughs> ตอนกลับเนี่ย
เออ เห็ดอันนี้ก็ได้ มันก็แซ่บอยู่ หั่นแล้วอบใส่ไก่นี่แซ่บเด้อ น่าจะไปซื้อกับข้าวยังไม่ได้ซื้อ
ไอ้นี่ยังคิด
<laughs> ถ่ายถ่าแล้วเนี่ย
ถ่ายถ่า
เอา
ตั้งกล้องรอ
เอา นางแบบยืนเบิ่ง เอาเก็บเลยนางแบบ อีหยังเกาะ
น้ำจะเก็บแบบ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
อยู่ไหนคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
มันอยู่ในหลุม
มันอยู่ในหลุม
มันเกิดอยู่ในหลุม เห็ดอันนี้เขาก็กินใช่ไหม
ไม่รู้ พี่ไม่เคยกิน
เราไม่กินไง
นี่เฮาก็สิกลับบ้านแล้วจ้า ออกจากป่าเห็ดแล้ว ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่รับชมรับฟังนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เอามาถ่ายเห็ด อันนี้แหละค่ะ ตะกร้าเห็ด โอ้ย มันบ่ค่อยเห็นชัดเนาะ
มันผสมกัน
ไม่อ้อย
ไปแล้วค่ะ
สวย
บ่สวยงามเลย